สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาตัดขากางเกงนะคะ พับเย็บใหญ่แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานของแบรนด์เนม jaspal นะคะ เป็นแบรนด์เนม jaspal นะคะ เขาเอามาบริการลูกค้า เราก็วัดขึ้นมา เราก็วัดขึ้นมาจากชายเลยนะคะ3 นิ้ว แล้วจับปลายขาให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็ตั้งฉากไม้บรรทัดนะคะ ขีดเลย ขีดปกติที่เราเคยทำนะคะ แล้วก็กดไม้บรรทัดไว้ขีด ชั้นที่2ขีดชั้นที่3นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลย ตัดชิดนี้เลยนะคะ เผื่อไว้เยอะๆ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไปรีดนะคะ ของเราเราจะเอาไปรีดพับตรงนี้ พับขึ้นไปนะคะ พับขึ้นไปให้เท่า ที่เราขีดไว้เลย กรณีนะคะ ที่กางเกงเป็นสีขาวหรือว่าชุดเป็นสีขาวนะคะ เราก็จะต้องเช็ดนะคะ เช็ดจักรเราให้สะอาด เพราะว่าเดี๋ยว เขาไปโดน พวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ย กางเกงเราสะบัดไปสะบัดมาแล้วมันจะทำให้เนื้อผ้ามันเปื้อนได้นะคะ พอมันเปื้อนแล้วเราก็จะแก้ไขลำบาก เช็ดให้เรียบร้อยนะคะ ปกติก็เช็ดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอมามีงานสีขาวก็ต้องเช็ดอีกนิดนึง เพราะว่า บางทีเนี่ยมัน สะบัดไปสะบัดมาเปื้อนได้ เดี๋ยวเราไปรีดขาก่อนนะคะ พอเราไปรีดมาแล้วนะคะ ขาก็จะพับได้ประมาณนี้ เราก็วัดนะคะ ขึ้นไป1 นิ้วนะคะ จากเส้น ที่เรารีดพับ เราก็ขีด1 นิ้วนะคะ ถามว่าทำไมต้องทำรายละเอียดยิบขนาดนี้ ตัวนี้เขาเป็นกางเกง ที่ เขามาบริการลูกค้า แล้วเราก็คิดราคาค่อนข้างสูงนะคะ เราก็ทำให้ดีหน่อย ถ้าเราไปจับเย็บเลยบางครั้งมันก็คดอะ เย็บไม่เคยตรงเลย ช่างซ่อมผ้านะคะ สงสารลูกค้า แต่ถ้าคดก็ไม่ได้ส่งไปนะคะ จะต้องรีบแก้ไขด้วยตัวเอง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอก ช่างมือใหม่นะคะ เวลาเราทำผ้าสีขาวเนี่ย ปากกานะคะ ปากกาห้ามวาง เปิดปาก เปิดแบบกดเปิดพร้อมใช้อ่ะ อยู่บนจักรหรือว่าอยู่บนโต๊ะทำงานเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าบางทีผ้าเนี่ยสะบัดไปสะบัดมาเนี่ย มันไปเจอหมึกปากกาน่ะ อยากจะร้องไห้เลยนะ ซักไม่ออกนะคะ ทุกครั้งที่เห็นใครเปิดวางไว้เนี่ย ต้องรีบปิดทันทีนะคะ เนี่ย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีดพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปรีดก่อน เมื่อเรารีดมาแล้วนะคะ 2 ครั้งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เรียบแบบนี้นะคะ เราก็เย็บเลย เย็บธรรมดานะคะ เย็บธรรมดาแบบนี้ ตะเข็บริมเล็กๆ ตัดขาพับเย็บ มันไม่มีอะไรมากมาย เพียงแต่ว่า เราทำให้มันแบบว่าเรียบร้อยดูดีหน่อยนะคะ มันก็ จะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นร้านข้างนอกแถวนี้เขาก็เย็บกันที่ 30-40 บาทนะคะ ค่าตัดขาและพับเย็บ แต่เราคิด 60-70 บาท เราก็ควรจะทำให้ลูกค้าให้เขาถูกใจหน่อยนะ เวลาเราเย็บรอยต่อนะคะ เราเย็บเลยมาตรงมาเลยนะคะ ไม่ต้องย้ำ เพราะว่าย้ำมันจะทำให้ได้เป็นกระจุก ทำสองขาให้เหมือนกัน พอเราเย็บเสร็จสองข้างนะคะ เราเอามารีดนะคะ เอามารีด ทีนี้กางเกงเนี่ยมันเป็นสีขาว เรากลัวจะเปื้อนหรือว่ากลัว แบบเตาจะทำให้ดำนะคะ เพราะว่าเตาตัวนี้มันไม่มีแผ่นรองข้างหน้าเนาะ เราก็เอาผ้านะคะ ผ้า ถ้ามีไอ้น้ำไม่ควรใช้ผ้าสีเป็นสีนะคะ เพราะว่าเวลาเรากดไอ้น้ำเดี๋ยวสีจะตก มันไปเปื้อนผ้าของลูกค้าได้ รีดให้เรียบนะคะ แต่ตัวนี้มันไม่มีไอ้น้ำนะคะ เอาผ้ามาลองก็คือกันเปื้อนได้กันไหม้ได้นะคะ ได้หลายอย่าง บางทีเราเปิดเตาแรงไปเขาก็จะไหม้วาบเลย การที่เราใช้ผ้ามาลองอาจจะเป็นผ้าแก้วหรือเป็น ผ้าซับในผ้าอะไรก็ได้ ที่มันเป็นสีขาวๆนะ ไม่ควรใช้เป็นสีแบบ สีแดงสีดำอะไรเงี้ย มันจะทำให้สีตกอาจจะ ตกไปใส่ผ้าของลูกค้าได้ รีดให้ขามันเรียบเฉยๆ ไม่ใช่มีเทคนิคอะไรหรอกนะคะ เพราะว่าบางทีเราเย็บเนี่ยมันจะเป็นแบบดุ้งดุ้งดุ้งขึ้นมาไง ก็เย็บให้มันรีดให้มันเรียบร้อย ก็มีเท่านี้นะคะ ตัดขาแล้วพับเย็บตะเข็บใหญ่นะคะ ใหญ่1 นิ้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันเนาะ มีเทคนิคดีๆ เดี๋ยวเอามาลงให้ดูนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้า